มาด้วยเจตนารมณ์นี้ แคร์คือใคร แคร์คือกลุ่มคนจากหลากหลายวงการ หลากหลายสาขาวิชาชีพ หลากหลายประสบการณ์ และหลากหลายวัย ที่ห่วงใยต่ออนาคตของประเทศไทย เราจะระดมคลังสมองขยายเครือข่าย เปิดพื้นที่สร้างความร่วมมือใหม่ ให้ทุกคนมาร่วมมือกัน คิดเคลื่อนไทย เพื่อสร้างความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ในการขับเคลื่อนประเทศอันเต็มไปด้วยศักยภาพของเรา ให้สามารถหยัดยืนสง่างาม มีศักดิ์ศรีเคียงข้างอารยประเทศอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณแคร์ให้เรามาคิดเคลื่อนไทยไปด้วยกัน สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ขอเสียงปรบมือให้
เน้นหนักในเรื่องที่ความขัดแย้ง แต่เราคิดว่าเราจะเริ่มต้นจากการคิดบวก การคิดบวกนี้ไม่เพียงแต่การบ่น แต่เราเน้นการหาคำตอบ หาทางออกให้กับประเทศ ทางออกนี้เน้นสิ่งที่ทำได้ ไม่ใช่เพ้อฝัน แต่สานฝันให้เป็นจริง ในนี้มีครูบาอาจารย์หรือมีผู้ใหญ่ที่เราทำงานด้วยกันนะครับ อยู่เตือนพวกเราอยู่เสมอนะครับว่าไม่ใช่มัวแต่บ่นนะ ต้องหาทางออก แล้วสิ่งที่สำคัญต้องคิดความเป็นได้ เราเคยทำสิ่งที่สำคัญตอนที่เราเป็นรัฐบาลสิ่งที่สามารถทำให้เราก็คือเราจะถูกดูเสมอว่าเอาเงินมาจากไหนนะครับ ความสำเร็จไม่ว่าจะทำสิ่งที่ทุกคนไม่คาดฝันนะครับ อย่างเช่นเรื่องหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า เราก็ทำสำเร็จมาแล้ว เรื่องกองทุนหมู่บ้านที่เคยสบประมาทดูถูกก็ทำมาแล้ว หลายท่านที่อยู่ในที่ปรึกษาให้ความสำเร็จนั่งอยู่ในที่นี้ด้วย
อักษรสำคัญคือตัว R คือตัว revival ประเทศไทยจำเป็นต้องมีการพลิกฟื้นต้องมีการฟื้นฟู ส่วนตัว R เอ่อตัว E เนี่ย people empowerment เนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยผมต้องการจะให้เราเห็นการรวบรวมพลังความรู้และสติปัญญาของคนไทยเราเนี่ยนะครับมาให้ทุกคนมีส่วนฟื้นฟูแล้วก็พลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยครับ
ครับขณะเดียวกันเศรษฐกิจไทยมีรากฐานจากการเกษตร ดรรสลินครับ คิดว่าเราสามารถที่จะเอาเกษตรพลิกฟื้นเศรษฐกิจของเราได้ยังไงบ้างครับ
ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะมีพื้นที่ดินมหาศาลเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือที่ดินเหล่านั้นเนี่ยกลับสร้างหนี้สินให้กับเกษตรกรไทย ทั้งที่มันควรจะเป็นทรัพย์สิน มันควรจะเป็นทรัพย์สินที่ทำให้เกษตรกรสร้างรายได้ ควรเป็นทรัพย์สินที่ทำให้สังคมเรามีอาหารที่ดี อาหารที่ปลอดภัย สิ่งที่เราจะทำคือ เราจะสร้างกระบวนการที่เปลี่ยนหนี้สินให้เป็นทรัพย์สิน ให้เป็นโอกาสของประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีค่ะ
โซเชียลมีเดียอื่นไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็น Twitter ซึ่งได้เริ่มต้นมาแล้วเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะครับ อันนั้นคือเป็นการสื่อสารซึ่งอาจจะสื่อสารสองทางอาจจะไม่มีการแตกประเด็นที่ชัดเจน สิ่งที่เราต้องการที่อยากจะเห็นมากกว่าคือการระดมความคิดในด้านต่างๆครับ ซึ่งจะมีแพลตฟอร์มที่คุณธีรัตน์ถามนะครับแพลตฟอร์มที่เราจะใช้เราใช้คำว่า
ครับ
Carathon Carathon ถ้าชื่ออาจจะล้อกับคำว่า Hackathon นะครับ ซึ่งคนในวงการ ไอ ที เนี่ยจะรู้จักกันดี ก็คือการระดมความคิดคนที่เป็นมีความรู้เป็น talent เป็นคนที่สนใจในเริ่มต้นจากเรื่อง ไอ ที แล้วก็ขยายไปสู่เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสังคมศิลปะวัฒนธรรมการศึกษาสุขภาพ สามารถที่จะมาให้ความเห็นกัน ซึ่งจะมีได้ทั้งสองแบบ แบบที่จะมาระดมความเห็นกันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณสัก สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อที่จะได้ข้อสรุปอาจจะนำไปสู่การทำ ไอ ที ทำตัวแอปพลิเคชันใหม่ๆ แต่ที่อีกด้านหนึ่งที่เราหวังไว้ก็คือว่าหวังว่าอยากจะเห็นก็คือการที่มีคนที่มามีส่วนร่วมในประเด็นต่างๆที่เราตั้งขึ้นมา แล้วใช้ตัวอย่างของแพลตฟอร์มที่เรายกตัวอย่างในที่นี้อย่างเช่น Polis ซึ่งมีการใช้กันทั่วโลก ที่สามารถจะให้ทุกๆคนมีโอกาสมาให้ความเห็นในเชิงสร้างสรรค์ โดยที่ไม่ระบุตัวตน เพราะเราเชื่อว่าวันนี้มีคนเก่งมากมาย คนที่อยากจะมีความเห็น สามารถที่จะให้ความเห็นโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาเพ่งเล็งว่าคุณคือใคร ความเห็นเหล่านั้นล้วนแต่มีประโยชน์และจะนำมาสู่ข้อสรุปที่สร้างสรรค์ต่อไป